สวัสดีค่ะ ชื่อมิ้งนะคะ ตอนนี้อายุ สามสิบ ปีค่ะ ประกอบเอ่อธุรกิจส่วนตัวค่ะ ตอนนี้เป็นคนไข้คิวบอลอยู่ รักษาอยู่ที่ Doctor T Clinic ค่ะ เคยจัดมารอบหนึ่ง ตอนนั้นที่ที่จัดมาก็รู้สึกว่ามันมันยังไม่พอใจเท่าไหร่
อืม
ยังรู้สึกว่าฟันเหยินอยู่ ยังยื่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึ
หลังๆมา
อือฮึ
ตอนตอนถอดตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยรู้
อือฮึ
ก็มีไปปรึกษาที่อื่นด้วยแต่ว่าไม่มีใครรับทำอะไรเงี้ยค่ะ บอกว่ามันแก้แก้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ แก้ไม่ได้เพราะว่าหนูเป็นเคสลักษณะไหน
บอกว่ามันมันเข้าอีกไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
อ๋อคือความต้องการเราคืออยากให้มันเข้าไปอีกแต่ว่าคุณหมอบอกว่ามันเข้าไม่ได้
ใช่ ใช่ ใช่
ก็ยังตามหาอยู่
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าแล้วถ้าเข้าไม่ได้แล้วคุณหมอได้แนะนำไหมว่าต้องผ่า
ก็บอกว่ามันเป็นเคสที่ยากเกินอะไรเงี้ย
อืมแต่ก็ไม่ได้เหตุผลว่าทำไมถึงไม่ได้
เขาก็เลยไม่ได้รับ ใช่
ประมาณนี้อ่า
ก็เจอใน Facebook ค่ะก็เลยเข้ามาปรึกษา
อืม
กับพี่ปอก็คิดไม่นานค่ะเพราะว่าตอนแรกแค่คิดว่าเข้ามาลองถามดูอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่
อืม
แต่ก็รู้สึกว่าคุณหมอแนะนำดีก็เลย
ตัดสินใจถาม
ใช่เห็นเห็นเคสตัวอย่างที่ที่ลงไว้ใน Facebook ก็รู้สึกว่า
อืม
คล้ายกันอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอยากลองดู
อืม อืม
รูปหน้าอะไรเงี้ยด้านข้าง
อืม
ใช่
รู้สึกกังวลเวลายิ้มอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่
อืม
ตรงคางมันมันคางมันถอยใช่ไหม
อ๋อหนูรู้สึกว่าคางมันถอยไป
แล้วก็อ่าใช่แล้วก็ฟันบนมันยื่น
ความอูมอือหือ
ก็มันค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็เริ่มเปลี่ยนชัดตอนน่าจะเป็นตอนหลังก่อนจะถอดคิวบอลประมาณนั้นคนทักทุกคนว่าเปลี่ยน
เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
ดี
<laughs> สวยเลยแหละสวยมากๆเลยแหละอือหือ
ค่ะ
ก็คือสามารถลดอูมลดยื่นได้
ก็ออกออกมาเยอะขึ้น
อือหือ
เหมือนรูปหน้ามันมันดีขึ้นดีมาก
อือหือ
ก็เมื่อก่อนฟันฟันหน้ายื่นแล้วก็เห็นเหงือก
อืม
แล้วมันก็เข้าไปเยอะมากๆกระดูกตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหืออือหือ
ฟันก็ไม่เห็นเหงือกแล้วตอนยิ้มอะไรเงี้ยก็รู้สึกมั่นใจขึ้น
อือหือ อือหือ อือหือยิ้มสวยขึ้นด้วยเพื่อนช่วยชมเยอะไหม
ใช่ ชมเยอะ
อืมว่าแบบเฮ้ยแต่ไปไปมาๆหน้าเขาดีมากนะพี่จะบอกเลยเสมอว่าแบบเฮ้ยทำไมหนูสวยจริงๆสวยจริงคือแบบแต่ก่อนอะจากเราก็ว่าเป็นเคสคิวบอลน่ะแหละแต่ไม่ได้เป็นเยอะเหมือนเคสอื่นๆ
<laughs> อืม
พี่ก็ยังแบบเอ๊ะคงเข้าไปได้ไม่แบบไม่เยอะหรอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่พอมาวันนี้หนูรู้สึกว่าเข้าแบบเยอะไหมเออเข้ามันมันเข้าได้อีกเข้าได้อีกอ่าโอเคแล้วคนไข้บางคนนะคะกังวลว่ามันจะเข้ามากไปไหมหนูช่วยให้เหตุผลคนไข้ตรงนี้หน่อยว่าไม่ต้องกังวลเลย
ใช่ ก็รู้สึกว่าคุณหมอน่าจะ รักษาให้มัน
พอดีอืม
กับรูปหน้า
อือหือ
ไม่ไม่ได้เข้าไป
อืม
มากเกินหรือว่า
คือรู้สึกอืม
หรือว่าหรือว่าเข้าน้อยไปอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันพอดีมาก
อือหือคือเหมือนหมอจะดูให้ตลอดเวลาอยู่แล้วอือหือประมาณนี้
ก็ใครที่สนใจหรือว่ามีปัญหาคล้ายๆกันก็แนะนำให้ลองมาปรึกษาที่ Doctor T Clinic นะคะคุณหมอเก่งมากแล้วก็มีความเชี่ยวชาญค่ะ
อือหือ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ